K9 Talkative Podcast จับเข่าแล้วเล่าเรื่อง สวัสดีครับคุณผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel K9Variety ในช่วงของ K9 Talkative Podcast แชร์ประสบการณ์เรื่องสยองขวัญครับ และเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็อยู่กับผู้ร่วมรายการเจ้าของประสบการณ์ที่ผมตั้งฉายาว่าเป็นมนุษย์ประจุบวกนะที่นางมีพลังอะไรแปลกๆบางอย่างที่สามารถดึงดูดอะไรพวกนี้หาตัวได้
ค่ะ
วันนี้มีประสบการณ์อะไรมาเล่าให้ฟังครับ
ค่ะ วันนี้จะมีประสบการณ์ในเรื่องของผีหรือวิญญาณ เขาตามเรามาถึงบ้าน เรื่องก็มีอยู่ว่า เรื่องแรกนะคะ มันเกิดขึ้นตอนที่ท้องได้ประมาณ 3 เดือน
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ย เราจะต้องไปนอนบ้านแฟน จังหวะที่เราขับรถเนี่ยค่ะ ไปถึงแยกแยกหนึ่ง ซึ่งเป็นแยกใหญ่ เราไม่รู้ว่าก่อนที่เราจะไปถึงแยกนั้นน่ะ มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง เราก็ขับรถไป แฟนขับเราก็นั่งไป พอผ่านแยกนั้นปั๊บ จากประสบการณ์ที่เคยมีว่าถ้าเราได้พบเจอหรือว่าเราได้สัมผัสวิญญาณ หรือสิ่งลี้ลับ ตัวเองเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าจะพูดน้อย จะซึม นี่คืออาการหลัก และก็ร้องไห้ อาการจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย ซึ่งบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไร
แต่มันจะมาแพทเทิร์นนี้
ใช่ มันจะมา pattern นี้ตลอดเลย ซึ่งตอนนั้นก็คือเป็น pattern นี้เลย เริ่มซึมละ เริ่มไม่พูดไม่จาละ แฟนก็บอกว่าทำไมไม่เงียบไป แล้วบอกไม่มีอะไร จนกระทั่งขับรถมาถึงบ้าน ปกติแล้วเวลาที่ลงรถก็จะเดินเอ้อระเหย แต่วันนั้นลงรถปั๊บรีบเดินเข้าบ้าน เปิดประตูรั้วเดินเข้าบ้านมุ่งหน้าเข้าบ้านอย่างเดียว แล้วก็เดินเข้าห้องนอนตัวเอง จนแฟนเดินตามมาแล้วก็ถามว่าเป็นอะไร อาบน้ำก่อนไหม เราก็เลยบอกว่าตัวมีใครไม่รู้ตามมาด้วย เป็นผู้ชาย ยืนอยู่หน้าบ้าน เขาเชื่อว่าเป็นวิญญาณ แล้วก็เขาไม่กล้าอาบน้ำ เขากลัว แฟนก็เลยบอกว่า อ่ะ ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวรอเขาอยู่ตรงนี้นะ แฟนก็เลยเดินไปหาแม่ ก็คือคุณย่า ไปหาคุณย่า ย่าก็เลยบอกว่าเจออะไร เราก็เลยบอกว่าหนูรู้สึกได้ว่ามีวิญญาณตามหนูมา เป็นผู้ชายยืนอยู่หน้าบ้าน หนูไม่กล้ามอง เขายืนอยู่ตรงรั้วเกาะรั้วอยู่ เราก็บอกไม่ได้หรอกนะว่าทำไมเราบอกเขาได้ละเอียดขนาดนั้น ถ้าถามว่าเห็นเป็นตัวเป็นตนไหม มันก็ไม่ได้แบบมาเป็นตัวเป็นคนนะคะ แต่เรารู้และเราสัมผัสได้ว่าเขายืนอยู่ตรงนั้น แต่เขาเข้าบ้านไม่ได้
ขออนุญาตแชร์นิดนึงเพื่อให้ได้ feel ขึ้น แล้วบรรยากาศบ้านผมเนี่ยมันเป็นบ้านสวน ซึ่งจากปากทางเข้าไปเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยต้นไม้รกคลึ้มไปหมดเลย คือเหมือนอยู่กลางป่า
มันเป็นอุโมงค์ต้นไม้
ใช่ มันเป็นอุโมงค์ต้นไม้ แล้วถ้าเกิดว่ามองจากในบ้านออกไปถึงรั้วบ้านเนี่ย มันก็จะเหมือนกับสามารถที่จะมองเห็นอะไรได้หมดเลย
ตามที่เราจินตนาการ
ใช่ แต่รอบนี้มันมากกว่าจินตนาการ
ค่ะ
แต่มันเป็นอะไรที่ตามมาด้วย
ใช่ ตามมาด้วย แล้วทีนี้เนี่ย ถ้านึกถึงหนังผี ให้สังเกตนะคะนึกถึงหนังผี มันจะเป็นลักษณะเดียวกันเลยต้นไม้ครึ้มโยกไปโยกมาพระจันทร์ก็ลอยอยู่มืดๆโอ้ยบรรยากาศมันให้มากแต่
feel นั้นเลย
feel นั้นน่ะบรรยากาศยังไม่เท่าไหร่แต่ความเป็นจริงที่เราเจออ่ะมันเสียวสันหลังมากกว่า
ครับ
เราก็ เล่าต่อเลยนะคะคือพอคุณย่ารู้ปุ๊บคุณย่าก็บอกให้ไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จมาปั๊บก็เอาพระมาคล้องคอแล้วก็ชวนเข้าห้องพระแล้วก็เข้าห้องพระไปย่าก็สวดมนต์ไปแล้วก็สวดนะโมนี่แหละค่ะธรรมดาแล้วก็แผ่เมตตาย่าก็ให้แผ่เมตตา นั่งอยู่ในห้องประมาณ45นาที แล้วก็เดินออกมา ย่าก็เลยถามว่าเดินออกมาทำไมสบายใจแล้วหรอแล้วก็บอกว่าตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าย่าพอสวดเสร็จย่าเดินออกไปบอกหน้าบ้านคือต้องบอกก่อนว่าคุณแม่แฟนน่ะ เขาจะเป็นคนที่สวดมนต์เก่งแล้วก็เข้าวัดเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ แกจะไม่ค่อยกลัว จากที่เคยอยู่กันมาแกจะไม่ค่อยกลัวนะคะแกเดินไปหน้าบ้านแล้วแกก็บอกว่าบ้านนี้ต้อนรับแต่เทวดานางฟ้าผีสางอะไรไปที่อื่น <chuckles> แกบอกอย่างนี้เลยแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่า
อืม
ความที่แกสวดมนต์ด้วยแล้วเราก็สวดมนต์ตามไปด้วยเนี่ยก็อาจจะเหมือนเป็นการบอกทางเขาว่าเฮ้ยถ้าคุณมาทางไหนนะคุณกลับไปทางนั้นนะที่เนี่ยไม่ใช่ทางของคุณที่เนี่ยมันเป็นที่ดีๆที่ สิ่งดีๆจะเข้ามาเพราะฉะนั้นสิ่งแบบนี้อย่ามา แกก็บอกแบบนั้นไปแล้วเราก็เดินออกไปก็คือ ไม่มีอะไรละแปลกไหมคะคือมันไม่มีอะไรแล้วนะคะ
คือเหมือนกับว่าตั้งแต่ตอนที่เราขับรถผ่านตรงนั้นเนี่ยเขาก็กำลังมองหาใครสักคนหนึ่งที่พอจะแบบตามไปหน่อยเพราะว่าด้วยความที่ตายใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังงงๆว่าฉันจะไปไหนดี
ใช่ คือเรื่องของเรื่องก็คือหลังจาก วันที่เกิดเหตุน่ะวันรุ่งขึ้นเราถึงได้รู้ว่าช่วงเวลาที่เราผ่านตรงนั้นน่ะก่อนหน้าเราไปเขาเพิ่งเคลียร์ถนนค่ะมีการเขาเรียกว่ารถชนกันไม่รู้ว่าชนคนยังไงแต่ว่ามีผู้ได้รับประสบอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตณตรงนั้น ทันทีมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาเคลียร์พื้นที่ก่อนที่เราจะไปถึงก็เลยเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นผู้นั้นที่ตามไป เราคิดว่าอย่างนั้น
ครับก็คือเหมือนกับว่าก็ตามมาด้วยความที่งงๆเหมือนที่บอกเมื่อกี้ว่าจะไปทางไหนดีล่ะแต่ว่ามาเจอมนุษย์ประจุบวกคนเนี้ยผ่านไปพอดี
ค่ะ
ก็เลยติดสอยห้อยตามมา
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องแรกนะคะ ส่วนเรื่องที่2เนี้ยจะเป็นตอนที่เริ่มท้องได้ประมาณเดือนที่7เข้าเดือนที่8มันมีสิ่งแปลกๆก็คือ เราความที่ว่าพอท้องใหญ่ก็กลับไปนอนบ้านพ่อบ้านแม่ แล้วทีนี้เราอยู่ชั้นบนชั้น2พ่อกับแม่อยู่ชั้นล่าง แล้ววันนั้นอะประมาณสักตีหนึ่งตีสองเราได้ยินเสียงร้องแบบวีดซึ่งเราก็ฟังไม่ได้ศัพท์อะ คือในความรู้สึกของเราตอนนั้นก็คือแบบว่าเฮ้ย มันต้องเป็นเปรตความรู้สึกนะคะคือมันต้องเป็นเปรตเพราะว่าจากประสบการณ์ที่เราอ่านหนังสือด้วยหรืออะไรหรือ ก็ต้องบอกก่อนว่าเราไม่รู้ว่าเราจินตนาการไปไกลไหมแต่ณเวลานั้นอะความกลัวมันเข้ามาเรารู้สึกว่าเราได้ยินเสียงวีดแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราเห็นอะไรอยู่หน้าบ้านลางๆเพราะว่าเราแอบเปิดม่านดูแต่เราก็ไม่เห็นอะไรนะคะแต่มันเหมือนกับมันเป็นอะไรที่มันลางๆและเรามีความรู้สึกได้ว่ามันน่ากลัวนะแล้วก็จากนั้นพอเราได้ยินเสียงปั๊บเราก็เลยอ่ะปลุกแฟนแฟนก็ไม่ตื่นเราก็เลยลงไปชั้นล่างเพื่อไปปลุกพ่อกับแม่ประมาณเกือบตีสองเราไปเคาะห้องนอนพ่อกับแม่ว่า พ่อกับแม่แบบว่าออกมาหน่อยนะพ่อกับแม่ก็ออกมาแล้วเสร็จแล้วก็เลยเล่าให้พ่อกับแม่ฟังว่า เนี่ยหนูได้ยินเสียงเนี้ย มันเป็นเสียงร้องวีดวีดหนูมีความรู้สึกว่า มันจะใช่เปรตไหม เพราะว่าตามที่เขาบอกกันว่าเสียงร้องแบบนี้จะเป็นเสียงของเปรต เราก็เลยตกใจแล้วเราก็ถามไปพ่อไปอีกว่าวันนี้พ่อไปเนี่ยพ่อไปที่ไหนมาบ้างพ่อก็เล่าให้ฟังว่าพ่อไปที่ไหนมาบ้างซึ่ง จุดที่พ่อไปมันอาจจะเป็นป่าเป็นเขาเป็นหมู่บ้านเพราะว่ามันเป็นโรงงานเป็นโรงไฟฟ้าเพราะฉะนั้นรอบโรงไฟฟ้ามันก็จะมีทั้งหมู่บ้านมีทั้งวัดมีสารพัดมีทั้ง ภูเขาทั้งป่าแล้วทีนี้เขาอาจจะตามพ่อมาแล้วก็มาเจอกับเราซึ่งในการที่ว่าเราเป็นคนท้องเขาว่ากันว่าคนท้องอ่ะจะรับรู้สิ่งพวกนี้ได้มากขึ้น แล้วทีนี้พออธิบายให้พ่อฟัง พ่อก็เลยพาเราขึ้นข้างบนชั้น2เราก็เดินก้มหน้าก้มตาเพราะว่าชั้น2เนี่ยพ่อพาเดินเข้าห้องพระห้องพระจะอยู่หน้าบ้านสุดและเป็นกระจกถ้าเรามองไปหน้าบ้านเราก็จะเห็น เรามั่นใจว่าเราต้องได้เห็นแต่ว่าเราก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวพ่อก็จับมือแล้วเดินเข้าห้องพระพระหันไปทางหน้าบ้านไม่มีทางละความรู้สึกในใจอย่างเดียวว่า ถ้ามันเหมือนในหนังทีวีนะเขาคงไม่กล้ามอง เข้ามาที่กระจกหรอก <laughs> เพราะว่า ปู่ย่าตายาย ที่เขาเรียกกันว่าผีบ้านผีเรือนปู่ย่าตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเราอยู่ตรงนั้นพระก็อยู่ตรงนั้นไม่มีใครทำอะไรเราได้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครอง
พ่อก็จัดการเปิดบทสวดมนต์เป็นเทป ดังเลยค่ะเพื่อให้ได้ยินโดยทั่วกันแล้วเราก็สวดตามแล้วก็พ่อบอกให้แผ่เมตตาแล้วเราก็แผ่เมตตาประมาณสัก45นาทีเหมือนกันก็คือส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ราวๆครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมง อันนี้ก็จะอยู่ประมาณเดียวกันเราก็อยู่ในห้องพระประมาณนั้นสักพักหนึ่งเราก็หันไปที่พ่อเราก็บอกว่าพ่อ ตอนนี้ก็ตีสองกว่าละ พ่อน่าจะง่วง พ่อก็เลยถามว่าแล้วเขาไปหรือยังลูก บอกเขาน่าจะไปแล้ว เดี๋ยวเราก็คงไปทำบุญให้เขาแล้วกันเนาะ ใส่บาตรให้เขา แต่ตอนเนี้ยหนูคิดว่าหนูนอนได้ละ เสียงเนี้ยมันหายไปละ เพราะว่าระหว่างที่เราสวดมนต์เสียงยังอยู่นะคะ เสียงอยู่มาสักพักหนึ่ง
นั่นแปลว่าตั้งแต่ตอนที่ได้ยินที่สะดุ้งตื่นขึ้นมาตลอดจนถึงการสวดเนี่ยได้ยินเสียงนี้ตลอดเวลาเลย
ได้ยินเสียงมาตลอดเวลา มันเป็นเสียงวี้ด เราไม่เข้าใจว่าเสียงเนี้ยมันเป็นเสียงขอความช่วยเหลือ หรือเสียงขอส่วนบุญ
คือถ้าเกิดแค่หูแว่วเนี่ยมันจะต้องได้ยินประเดี๋ยวประดาวแต่อันนี้คือมันดังอยู่ตลอด
มันดังมาก
จนกระทั่งในระยะเวลาสวด45นาทีกว่าๆมันถึงได้เบาลง
ใช่ มันจะค่อยๆเบาลงเบาลง แล้วจนเราแผ่เมตตามันก็จะหายไปเอง
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีความเชื่อว่า อ๋อ อาจจะเป็นไปได้ว่าเขามาขอส่วนบุญนะ แต่ว่าความที่พ่อเป็นคนที่ธรรมะธัมโมเหมือนกัน
อืม
แล้วก็พ่อเป็นคนใจดี เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันอาจจะตามเข้ามา แต่เขาอะพ่ออาจจะไม่รู้เรื่องหรอก แต่บังเอิญว่ามาเจอกับเราที่รับรู้ตรงนี้ได้ แต่ก็ณวันนั้นพอสวดมนต์อะไรเสร็จเรียบร้อยพ่อก็พาเราไปเข้านอนปกติ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เช้าขึ้นมาก็อ่ะมีโอกาสถ้ามีโอกาสเราก็ไปทำบุญ ซึ่งตอนนั้นจำไม่ได้แล้วแหละว่าเราไปใส่บาตรไหมเพราะมันเป็นช่วงท้อง มันไปไหนมันก็จะยากนิดนึง
แล้วบ้านพ่อกับแม่ก็อยู่ค่อนข้างไกลแล้วก็ไม่มีพระผ่านด้วย
ใช่ไม่มีพระผ่าน อันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราเจอว่าเขามาขอจริงๆ แล้วก็เรื่องที่3เป็นเรื่องของการมาที่เราไม่แน่ใจว่าเขามาขอส่วนบุญหรือเขาต้องการอะไร ต้องบอกก่อนนะคะว่าทุกครั้งเวลาที่เราเจอกับสิ่งเหล่านี้เราจะมีความรู้สึกได้เองว่าเขามาดีหรือเขามาร้ายคำว่าร้ายในที่เนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาหลอกหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจแต่เรื่องนี้มันมีอยู่ว่าตามปกติเวลาที่เราจะไปกินข้าวอันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเรื่องนี้เมื่อสักประมาณ10กว่าปีที่ผ่านมา
อืม
ตอนนั้นเนี่ยจะไปกินข้าวกับครอบครัวความที่เป็นคนกินเก่งเพราะฉะนั้นเมนูจะต้องอยู่ในหัวเต็มไปหมดเราก็เลยกะแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะต้องสั่งอะไรบ้าง
ดีดาเลย
ดีดามากเลยเพราะว่าเป็นคนชอบกินแล้วร้านอาหารร้านนี้เราก็จะไปประจำต้องคือระยะทางจากบ้านไปร้านอาหารเนี้ยมันจะต้องผ่านสุสานใหญ่แห่งหนึ่งซึ่งก็ผ่านกันเป็นประจำไม่มีอะไรนะคะผ่านปกติไม่เคยเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นเราก็เลยไม่กลัว
แต่มันเป็นสุสานใหญ่แล้วก็เป็นสุสานดังในจังหวัดเราอยู่แล้ว
ใช
ที่จะฝังทั้งศพคนพุทธคนคริสต์คนจีนอะไรเงี้ย
่ ใช่ใช่เสร็จแล้วเราก็พอผ่านตรงนั้นอยู่ดีๆแพทเทิร์นมาเลยค่ะซึม เริ่มกลัว แล้วก็เริ่มอยากร้องไห้ แม่ก็เลยสงสัยว่า อ้าว อาการดีดาเมื่อกี้ไปไหนแล้วล่ะ เราก็ไม่ตอบนะ ไม่ยอมตอบแม่ว่ามันมีอะไรขึ้นมา ความรู้สึกจะไม่อยากพูดอยากคุยมา เป็นปกติอยู่แล้ว เวลาถ้าเจอจะไม่อยากคุย พอไปถึงร้านอาหารปั๊บ นั่งปั๊บ แม่ก็ถาม อ้าว เมื่อกี้เห็นบอกว่าจะกินอะไร เราบอกไม่อยากละ ตอนนี้หนูอยากกลับบ้าน แม่กับพ่อก็แบบ เอ๊ะ ลูกเป็นอะไรอีกแล้ว เราก็มีความรู้สึกว่าเบะ เบะอยากร้องไห้
มันบรรยายได้ไหมความรู้สึกมันเป็นอารมณ์เศร้าอารมณ์แบบ
ใช่ อารมณ์เศร้า
เปลี่ยนจากความรู้สึกดี๊ด๊าเนี่ยอยู่ๆมันก็เป็นความเศร้าเข้ามาแทนเลย
เป็นความเศร้าเข้ามาเลย
ซึมแบบไม่อยากกินไม่อยาก
ซึม ไม่อยากกิน กินอะไรไม่ได้ กินไม่ลง และอยากร้องไห้ น้ำตามันคอยจะไหลตลอด
อืม
ก็เลยแบบ ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองเป็นอะไร รู้แต่ว่ามันมีอาการแบบนี้ ถ้ามีอาการแบบนี้สิ่งหนึ่งที่จะรับรู้ด้วยตัวเองว่ามันต้องมีอะไรมากับฉันแน่ๆเลย แต่ว่ามันบอกอะไรไม่ได้ ไม่สามารถบอกสาเหตุใดๆได้เลย ก็กระทั่งกินข้าวกันทุกคนกินกันเสร็จ เราก็ได้แต่เขี่ยข้าว เพราะว่าไม่ยอมกิน มันกินไม่ได้ เพราะถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันจะกินไม่ได้ทุกครั้ง ก็กลับบ้าน กลับมาถึงบ้านปั๊บ ก็แยกตัวออกมาเลย บ้านเนี่ยจะเป็นอาคารพาณิชย์4ชั้น เราอยู่ชั้นบนสุด แล้วทีนี้อยู่คนเดียวห้องเดียวด้วย แล้วก็ขึ้นไปบนห้องปั๊บ อาบน้ำ ไปถึงปุ๊บเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำแปรงฟัน และเข้านอนเลย โดยปกติแล้วจะต้องเปิดทีวี เปิดวิทยุ เปิดทุกอย่าง แล้วก็จะก่อนนอนก็จะต้องสวดมนต์ แต่คืนนั้นไม่สวดมนต์ ไม่ทราบเป็นเพราะอะไร ไม่ยอมสวดมนต์ด้วย ก็นอนไป จนกระทั่งเวลาประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่ง มันรู้สึกเหมือนกับว่าอึดอัดอะ แล้วเรามีความรู้สึกว่าทำไมเราเหมือนมีคนจ้องเราอยู่ ก็หันไปมองที่ระเบียง ความรู้สึกเหมือนกับเราเห็นสายตา เห็นสายตาใครก็ไม่รู้ล่ะ จ้องเราอยู่ ตอนนั้นรู้สึกสงสัยว่า เอ๊ะ ใคร มันเป็นระเบียง ใครมาแอบมองเราหรือเปล่า ถ้าเป็นคนเราก็รู้สึกกลัวเหมือนกันนะ เขาจะมาทำอะไรเราหรือเปล่า เพราะว่าเราอยู่ชั้นบนคนเดียว
ชั้นอะไร
ชั้น4
ชั้นสี่
ใช่ แล้วก็พอเวลาที่เรานึกไป เอ๊ะ แต่เนี่ยความรู้สึกมันไม่ใช่นะ มันขนลุก สักแวบหนึ่งเข้ามาในหัวเลย ไม่ใช่ละ เรารู้สึกว่าเราได้รู้ เขาเรียกว่าไง รู้ถึงกลิ่น รู้ถึงหลายๆอย่าง แล้วเราก็บอกกับตัวเองว่า ไม่ได้การละ ถ้าเราเห็นเขา เขาต้องเห็นเราแน่ ความรู้สึกบอกเลยว่าถ้าเราเห็นเขา เขาก็ต้องเห็นเรา มือก็เลยไปจับโทรศัพท์ แล้วก็กดปุ่มเบอร์พ่อไว้ กะว่าถ้ามีอะไรก็จะกดเรียกพ่อทันที เพราะพ่อนอนอยู่ชั้น3 แต่ก็นึกในใจว่า เอ๊ะ ตามในหนังเขาบอกว่า ต้องกั้นหายใจนี่ เขาจะไม่เห็นเรา ไม่รู้วิชาไหนมาหมดตอนนั้น ความรู้สึกคือกั้นหายใจแล้วก็บอกว่า ถ้าเราไม่รีบออกจากตรงนี้ เขาต้องเข้ามาในห้องเราแน่ๆเลย ก็เลยตัดสินใจกั้นหายใจแล้วก็โดดลงเตียง แล้วก็เปิดประตูได้วิ่งลงมาชั้น3 คือใช้วิธีวิ่งเลยนะคะ ไม่ได้เดิน วิ่งลงมาแล้วเคาะห้องพ่อกับแม่ ปัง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  พ่อกับแม่ก็ตกใจ เอ้า ทำไมมีอะไร เราก็บอกว่า ใครก็ไม่รู้ ร้องไห้ด้วยตามหนูมา อยู่ชั้นบน อยู่ชั้นบน พ่อกับแม่ก็มองหน้าก็พยักหน้าให้กัน แปลว่ารู้กันแล้วว่าเราต้องเจออะไร พ่อกับแม่ก็พาเราไปนอน เราก็นอนกลางเลยนะ แล้วพ่อกับแม่ก็ขนาบข้าง พอตั้งแต่เล็กจนโตจะมีอยู่อย่างหนึ่งว่า ถ้านอนกลางพ่อแม่ขนาบข้าง มือสองข้างจะคล้องพ่อแม่ไว้เลย มือสองข้างจะคล้อง เพราะมีความรู้สึกว่าพ่อกับแม่นี่แหละคุ้มครองฉันได้ดีที่สุด และหน้าห้องก็มีหิ้งพระ เสร็จแล้วเราก็นอน จนกระทั่งเช้าตื่นมา ประมาณสัก 7-8 โมงความที่กลัวไง กว่าจะได้นอนเนาะ ก็เลยตื่นมาตอนสาย ก็จะอาบน้ำ พอจะอาบน้ำก็เลยเดินขึ้นไปละ ผ่านจากบันไดชั้น3ขึ้นชั้น4 ความรู้สึกมันบอกว่าเขาอยู่ในห้อง ตอนเนี้ยเขานั่งอยู่ตรงเตียงนอนเราด้วยนะ ความรู้สึกบอกถึงขั้นว่าเขานั่งอยู่ตรงเตียงนอน ทำไมเรารู้สึกอย่างนั้น แปลกไหมคะ
มันจับความผิดปกติได้
เรารู้กระทั่งว่าเขานั่งอยู่บนเตียงนอนเราด้วยนะ เขาไม่ได้อยู่ที่ระเบียงแล้วนะ เขานั่งอยู่ที่เตียงนอนเรา เราก็เลยเดินกลับมา กึ่งเดินกึ่งวิ่ง แล้วก็ลงมาชั้นล่าง แล้วก็บอกว่าแม่หนูจะอาบน้ำ แต่หนูไปเอาเสื้อผ้าที่ห้องหนูไม่ได้ แม่บอก อ้าว ทำไมจะไม่ได้ห้องตัวเอง ถ้าหนูเข้าไป เขาก็เห็นหนู หนูก็เห็นเขา แต่ถ้าแม่เข้าไป แม่จะไม่เห็นอะไรเลย แม่ก็เลยเดินไปหยิบเสื้อผ้ามาให้ เราก็อาบน้ำ เป็นอย่างนี้จนถึงวันที่7 เราก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ เพราะว่าแม่บอกว่าลองขึ้นไปซิ เดี๋ยวฉันจะรออยู่ชั้น3เนี่ย ขึ้นไปแล้วค่ะ ความรู้สึกมันให้มากเลยว่าเขายังอยู่ที่เดิม ลงมาใหม่ แล้วก็บอกว่าขึ้นไปเอาให้หนูหน่อยเถอะ หนูขึ้นไม่ได้ จริงๆ จนกระทั่งครบ7วัน ครบ7วัน วันที่8 ตื่นมาแม่กับพ่อก็ไปทำพ่อไปทำงานและแม่ก็ลงมาอยู่ชั้นล่าง ตื่นมาปั๊บ ทีนี้เดินป่อขึ้นไปบนห้องนอนตัวเองเฉยเลย ความรู้สึกค่อยๆเดินไปนะ นึกถึงนะคะ เดินบันไดทีละก้าวด้วยความระแวง แต่พอถึงบันไดขั้นสุดท้ายที่จะเปิดประตูเข้าห้องตัวเองอะ ความรู้สึกมันโล่ง ความรู้สึกมันโล่งว่า เฮ้ย ไม่อยู่แล้ว มันรู้สึกได้เองเลยว่าไม่อยู่แล้วนี่คือห้องของฉันห้องของฉันจริงๆ
ถ้าเปรียบเทียบก็คือเหมือนกับออร่ามันหายไป
ใช่มันหายไปไหนหมดแล้วก็เลยแบบว่าแต่ต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นเราก็ใส่บาตรให้เขานะใส่บาตรแล้วก็ทีนี้เนี่ย เราก็ไปเอาเสื้อผ้าเรียบร้อยใส่เสื้อผ้าแต่งตัวเรียบร้อยปั๊บแม่ก็บอกอ้าวทำไมวันนี้เอาเสื้อผ้าได้เองบอกแม่เขาไม่อยู่แล้วเขาไปแล้ว เราก็เลยบอกว่าตอนนี้เดี๋ยววันนี้หนูจะขึ้นไปนอนห้องหนูได้แล้วนะแม่บอกอ้าวแล้วไม่กลัวเหรอลูก บอกไม่กลัวแล้วไม่มีใครแล้วตอนนี้ไม่มีใครเลย แม่ก็เลยชวนมานั่งคุยแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวแม่จะเล่าอะไรให้ฟังนะ แม่ก็เล่าให้ฟังว่าวันนั้นที่ไปกินข้าวอะ แม่เห็นผู้ชายยืนโบกรถเราอยู่เราไปกัน5คนพ่อแม่แล้วก็ลูก3คนมีเราแล้วก็น้องสาวน้องชาย แต่แม่เนี่ยเห็นผู้ชายยืนโบกรถแม่ก็บอกเอ๊ะจะมาโบกรถเราทำไมไม่มีที่นั่งละเต็มแม่ก็ว่าอย่างนี้ แต่แม่ก็บอกว่าเห็นแค่แวบเดียวแล้วเขาก็หายไปแม่ก็เลยบอกว่าแม่ตาฝาด แล้วพอเรามาบอกแม่ว่า แม่เขาเป็นผู้ชายนะแม่ไม่พูดสักคำเลยนะ ว่าแม่เจอเพราะพอเราบอกเป็นผู้ชายปุ๊บแม่บอกใช่เลยต้องเป็นคนคนนั้นที่โบกรถแน่ๆเลยเราก็เลยถามว่าแล้วทำไมแม่ไม่บอกหนูแต่แรกแม่บอกว่าแม่กลัวเรากลัวมากกว่านี้เพราะมันตามมาจริงๆเราก็เลยบอกอ๋อถึงบางอ้อ พ่อก็พอตอนเย็นพ่อมาก็เลยเล่าให้พ่อฟังว่า แม่เจอแบบเนี้ยพ่อบอกพ่อรู้แล้วแม่เล่าให้พ่อฟังแล้วพ่อถึงให้แกนอนกับพ่อกับแม่ก่อนไง เรื่องนี้ก็เป็นอันว่าจบเรื่องนี้เพราะว่าเขาก็กลับไปแล้วเขาคงจะมาขอ ส่วนบุญแต่ว่ามาในลักษณะที่ค่อนข้างให้เรากลัว เราก็เลยมีความรู้สึกว่า ทุกอย่างมัน มาได้เรา
คือเหมือนกับว่าไอ้เคสผีตัวสุดท้ายที่ตามมาเนี่ยทำไมไม่มาให้มันแบบมาดีๆก็ได้ทำไมต้องมายืนแบบจ้องเขม็งมาจากข้างนอก
คือแต่ในความรู้สึกของเรานะเราจะรู้สึกเลยว่า
แต่ละครั้งแต่ละ
ตนต้องบอกว่าแบบว่าตนแต่ละครั้ง
อืม
อย่างอันแรกที่มาที่บอกว่าเหตุการณ์รถชนน่ะ
อืม
เราเชื่อว่าเขายังหาที่ไปไม่ถูก
อันเนี้ยคือตายใหม่ๆแล้วก็แบบไม่รู้จะตามใครไปยายนี่มัน่มีคลื่นตรงกูพอดีตามไปด้วย
ใช่ ใช อา ตามไปด้วยแต่ไม่ได้คิดจะทำร้ายเรานะเรารู้สึกได้
อืม อ่า อ่า
อย่างอันที่สองที่ว่าเราว่าเป็นเปรตอะนั่นเขาก็คือเหมือนกับว่า
มาขอส่วนบุญ
มาขอส่วนบุญเขาก็ไม่ได้คิดร้ายกับเราหรอกแต่ถ้าเราได้เห็นเราก็คงจะกลัว
อืม อืม
แต่อันที่สามเนี่ยเรารู้สึกกลัวจริงๆ เรากลัว ถึงขั้นว่าเขาจะทำร้ายเรานะเอาจริงๆ
คืออันเหตุการณ์เรื่องสุดท้ายเนี่ยมันมาแบบใกล้ชิดเกินไป
ใกล้ชิดเกินไปเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะมาขอส่วนบุญเราจริงๆ
อืม
หรือเขาต้องการมาทำอะไรหรือเปล่า
เพราะว่ามาแล้วก็ไม่ยอมไปสักที
เราไม่รู้ ไม่ยอมไปสักทีอยู่นานที่สุดเลย7 วันเราก็เลยไม่แน่ใจแต่อันเนี้ยน่ากลัวที่สุด
อืม อืม เรื่องนี้นะผมไม่ได้ฟังครั้งแรกนะก็คือจะชอบให้แฟนเล่าให้ฟังบ้างบางทีเวลานางนึกครึ้มๆก็จะเล่าแต่ทุกครั้งที่ฟังเนี่ยก็จะขนลุกตลอดเพราะว่าทันได้ไปอยู่ที่ตึกตึกนั้นเหมือนกัน
ใช่
ก็เลยจะนึกภาพได้ชัดว่ารายละเอียดแต่ละอย่างเป็นยังไงอย่างฉากที่มองออกไปนอกหน้าต่างเนี่ยบางคืนเวลาผมสะดุ้งตื่นมา <laughs> กลางดึกแล้วมองลอดผ้าม่านออกไปบางทีมันก็จินตนาการอ่ะโอ้ยถ้าเกิดใครมันมายืนถ้าเกิดว่าเห็นสบตาอะไรใครยังไงมันจะสยองขนาดไหนแล้วกลับกลายว่าแฟนเองก็มีประสบการณ์นี้ที่เห็นอะไรอย่างนี้ด้วยมันก็เลยแบบขนลุกด้วยตลอดแล้วบรรยากาศของบ้านเราถึงมันจะเป็นตึก4ชั้นแต่ระหว่างแต่ละชั้นที่ขึ้นไปเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้เปิดไฟมืดๆนะ
มันจินตนาการ ใช่ กลัวค่ะน่ากลัว
น่ากลัวตึกนี้น่ากลัวมาก <laughs> นะฮะ
น่ากลัวค่ะ
ถึงแม้ว่ามันจะมีร้านรวงอะไรแถวในละแวกนะก็ตามแต่กลางคืนน่ะบรรยากาศน่ากลัวจริงๆ
ค่ะ
ก็เลยค่อนข้างที่จะแบบฟังแล้วก็ยังรู้สึกอินได้ทุกครั้งที่ฟังเรื่องสุดท้ายนะฮะ ก็มาถึงตอนสุดท้ายของเราเลยนะฮะสรุปก็คือ3เรื่องที่เล่าให้ฟังเนี่ยเรื่องแรกก็เป็น ผีหรือวิญญาณที่ตายใหม่ๆแล้วก็ตามมาเพราะว่าหลงทางเนาะเรียกว่าอย่างนั้นเรื่องที่2ชัดเลยเพราะว่ามากับเสียงวีดเนี่ย น่าจะเปรต <laughs> ขอส่วนบุญนะฮะสวด45นาทีประมาณนั้นก็ไปแต่ตัวสุดท้ายเนี่ย เป็นลักษณะของผีที่ตามมาจากสุสาน แล้วมันตามมามันไม่กลับเลยมันก็มาสิงอยู่ในห้องแฟนผมเนี่ยตั้ง7วันเลยแต่พอผ่านวันที่7ไปปุ๊บวันรุ่งขึ้นอาการที่มันเกิดกับแฟนความซึมความอยากร้องไห้รังสีออร่าอะไรที่มันแผ่ออกมาเนี่ยมันหายไป
มันหาย
กลายเป็นแบบเหมือน
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันก็ปกติ ทุกวันนี้ก็คือถ้าผ่านตรงนั้นก็ได้ผ่านนะคะ
อืมใช่
มันก็ไม่มีอะไร อย่างที่บอกก็ผ่านตั้งแต่เล็กจนโตก็ไม่มีอะไร
อืม อืม
เวลามันจะมีมันจะเกิดมันมาโดยไม่ได้ทันตั้งตัว
ใช่
นะคะ
แล้วอาการก็คือเหมือนกับถ้าเกิดว่าเรียกว่าเหมือนกับ คล้ายๆผีเข้าก็ได้เนาะ
อืมถ้า
ไม่เชิงผีเข้า
มันไม่ผีค่ะมันเป็นการเจอมากกว่า
มันเป็นการเจอ
แต่ถ้าประสบการณ์ในเรื่องของ ผีเข้าผีสิงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ
อืม
มีการไล่ผีด้วย
มีเหมือนกัน มีเหมือนกัน อันนี้ขนลุกล่วงหน้ารอไว้ก่อน น่าติดตามแน่ๆครับตั้งแต่ EP แรกมาเราก็ฝากเอาไว้เกริ่นไว้หลายเรื่องแล้วเนาะ เดี๋ยวจะได้ติดตามกันในตอนต่อๆไปแน่นอนครับถ้าเกิดว่ายังอยู่กับเราที่นี่ Channel K9Variety นะครับในช่วงเวลาของ K9 Talkative จับเข่าแล้วเล่าเรื่องประสบการณ์หลอนประสบการณ์สยองที่หลายๆเรื่องนะฮะที่ฟังไปด้วยกันแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกขนลุกเสียวสันหลังไปพร้อมกันด้วย ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับถ้าเกิดว่าไม่อยากจะพลาดคอนเทนต์แบบนี้ ก็รบกวนนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดรับการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปพร้อมกันเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ